จ่าฝูงครับวันนี้ลงสนามครับกิจอนันต์vampoตี๋ออคิดครับเจอกับสิชลครับในชุดสีม่วงครับสิชลส่วนกิจอนันต์vampoก็มาในชุดสีแดงเหมือนเดิมครับ ตัวหลักๆก็ดูเหมือนกับแม่วันนี้มากันค่อนข้างจะ full team ทีเดียวครับ ก็ได้ตัวหลักๆที่ไม่ค่อยได้มาครับ หลายคนกลับมาในเกมวันนี้ครับโอ้โหเจอกับสิชลนี่ต้องบอกว่าแม่จัดหนักเลยครับ เดี๋ยวต้องมาดูครับเกมในครึ่งเวลาแรกครับสิชลต้องบอกว่าแม่อยู่ในช่วงที่ผลงานกำลังค่อนข้างจะดีทีเดียวครับ ก็ถือว่าอยู่ในช่วงขาขึ้นครับแม่มาเจอกับจ่าฝูงอย่างกิจอนันต์vampoตี๋ออคิดครับ เดี๋ยวต้องมาดู ว่าขาขึ้นของสิชลเนี่ยแม่ จะขึ้นจริงหรือเปล่าหรือจะเอาขึ้นแล้วเอามาก่ายหน้าผากครับ <laughs> เดี๋ยวต้องดูครับ ก็ แม่สำหรับ กิจอนันต์vampoตี๋ออคิดที่ต้องบอกว่า เป็นทีมที่เสียประตูน้อยครับแล้วสถิติเนี่ยต้องบอกว่าไร้พ่ายครับ นอกจากไร้พ่ายแล้วแม่ยังไม่เคยสะดุดแม้แต่แมตช์เดียวครับเสมอนี่ยังไม่มีเลยครับชนะมาล้วนๆครับ แจ็คโหม่งคืนกลับไปตั้งกันใหม่ครับ บอลตามสไตล์ของทางด้านกิจอนันต์vampoก็เรียกว่าเป็นบอลเท้าสู่เท้าครับ ให้แล้วไปครับหนึ่ง พอกลับมาลูกนี้แหมจับล่างนิดนึงครับยังได้ครับแจ็ค 1-2 ครับ ก็เรียกว่าตำแหน่งนี้เปลี่ยนกันได้เกือบทุกคนครับ โอ้ มองข้างหน้าอยู่ดูครับ พอย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับมีขึงครับ ผู้เล่นของทางด้านสิชลก็เรียกว่าลงไปเน้นเกมรับในแดนตัวเองครับ พยายามคุมโซนไว้ก่อนครับมา ช่วงสตาร์ทมาครึ่งเวลาแรกครับ เจอกับทางด้านเกียรตินาเมโป้ครับจะไปผีผาบุกไม่ได้แล้วยิงโอ้โห ลูกนี้ครับ โอ้โหเสาแรกครับ ผู้รักษาประตูปิดยังไงครับ จังหวะนี้โอ้โหเข้าแล้วโอ้นาทีเศษครับนำแล้ว 1-0 ครับ โอ้โหดูครับ จังหวะเมื่อสักครู่นี้ต้องบอกว่าโอ้ corner kick แล้วเล่นสั้นครับ ไม่มีตัวเข้าไปบล็อกเลยครับโอ้โหปล่อยให้ยิงแบบนี้แล้วไม่เหลือครับเป็นนั่นโอครับ ซัดเข้าไปลูกนี้ 1-0 แล้วครับ โอ้โหขึ้นนำอย่างรวดเร็วเลยครับจ่าฝูงครับตอนนี้นาทีเศษนำ 1-0 แล้วครับ ขอสั้นๆครับแจ็ค ต่อขึ้นหน้าครับไม่ถึงครับหนึ่ง แม่จังหวะนี้แมนเก็บไม่อยู่ครับ ข้างหน้านี่ต้องพึ่งบริการของทางด้านแมนเนี่ยแม่เท้าหนักครับ โอกาสยิงก็อาจจะน้อยกว่าหลายๆเกมแน่นอนครับแต่มีโอกาสแล้วต้องพยายามทำให้ได้ครับเกมที่เจอกับทางด้านกิตนาเบนโป้ตีออคิดครับ ยิงมีโอกาสแล้วทำไม่ได้แหมก็ต้องบอกว่า มันจะใช้โอกาสเปลืองไม่ได้ครับเกมที่เจอจ่าฝูงแบบนี้ครับ ชนะมารวดครับโอ้โห ผลงานดีจริงๆครับยังไม่มีใครสามารถหยุดได้เลยครับ โอ้ไปดื้อๆเลยครับ โอ้ ช้าครับลูกนี้เสียบอลกลับมา โอ้โหให้แม่บอยลูก ไม่ไปข้างหน้าครับจังหวะจะไปให้เพื่อนด้านข้างครับ อ๋อสั้นๆครับแจ็ค ขยับจะเปิดอยู่ดูครับ เล่นกันเต็มพื้นที่อยู่แล้วครับทางด้านกิตนาเป็นโป้ตีออคิดครับหนึ่ง ลุยมาเองครับ ให้แล้วไปครับ เป็นแปะมาทางซ้ายตี ย้อนกลับมาเป่า 1-2ครับเป่า ข้ามฟ้ามาทางขวาเลยครับโอ้ ดึงหลบสวยครับแจ็ค ขอสั้นๆที่ตี เปลี่ยนแกนสวยเลยครับเป่า จับบอลกระดอนขึ้นมาแล้วดูครับลูกนี้ ยังบังได้ครับตั้งกันใหม่ครับเป่า ขอสั้นครับเป็นพี่แจ็คเปลี่ยนทางขวาโอ โยกเข้าในครับหลบมาหนึ่งแล้วฝ่าครับ 1-2 โอ้ไม่รู้กันครับ จังหวะจะเบิ้ลให้เลยนะพี่ตีทางขวาครับ ลูกนี้ก็หลุดไปเองครับเล่นเร็วครับสิชนแหวกมาหนึ่งครับแล้วจังหวะสองมือมาก่อนครับโอ้โห แล้วผู้ตัดสินให้ฟรีคิกครับ ระยะนี่ต้องบอกว่าโอ้โหระยะทำการเลยครับเท้าขวาครับ น่าจะเป็นทางด้านแมนเนี่ยครับโอ้ต้องบอกว่าเป็น ตัวจบสกอร์ที่ดีเลยครับอีกคนหนึ่งครับ ไหลครับโอ้โหเล่นสั้นมาแล้วดูครับรู้ทันครับทางด้านกิตอนันต์เปโป้ ตั้งเงินใหม่พี่ธงเปิดโอ้โหบอยไม่ถึงครับ นี่ถือว่าไอเดียดีครับจังหวะให้ไปที่ว่างแล้วตามไปเก็บครับ เป็นโฟคิกเล่นสั้นเลยครับ เป่า 1-2ครับตั้งกันใหม่ ค่อยๆเคาะครับ ก็ไม่รีบอะไรครับประตูก็นำด้วยครับ 1-0 ตีลูกนี้ พิงไม่ดีครับ โดนดักเอาได้ครับโจ้พี่ธง ให้มาเอาแล้วจังหวะนี้แม่เกือบขาดครับแจ็ค จิมดึงหลอกแล้วให้ทางขวาครับยังได้ครับแมนลงต่ำมาล้วงบอลครับพี่ธง ให้มาจิมหมูต่อเกมสวยครับจังหวะนี้สีชนนะครับโตขึ้นมาครับแล้วไหลด้านซ้ายจังหวะนี้ดีดโอ้โห ไม่ได้ครับโจ้ครับโอ้โหนี่ตัวรับขึ้นมายิงครับ คู่นี้ถือว่าเซตเกมจังหวะนี้นี่น่ากลัวเลยครับสิชลครับ อู้ตรงกลางนี่ปล่อยให้ทางด้านจิมครองบอลนานๆนี่ต้องบอกว่าแม่เป็นคนที่ครองบอลได้ดีอยู่แล้วครับ ก็แม่โดนนำค่อนข้างเร็วไปหน่อยครับทางด้านสิชล ก็ จังหวะที่พวกเขาโดนนำนี่เรียกว่าเสียสมาธิเองครับเอ้าแล้วให้มาแปน ซ้ายโอ้โหยิงลูกนี้ติดบล็อกเป็นทางด้านบอยครับมัน วิ่งสอดขึ้นมายิงแทนครับ แล้วทุ่มเร็วเลยครับจิม ย้อนกลับมาพี่ธงตั้งป้อมแล้วเปลี่ยนทางขวาครับแจ็คโอ้ไฮรถขาสวยครับ จิม โจแต่งสวยครับแมนยิงแล้วโอ้โหลูกแบบนี้ ไม่ตรงกรอบอีกครับโอ้โหนี่ตั้งยิงเน่งๆเลยครับ ผู้ตอบโต้ได้ดีเหมือนกันครับ 2-3 จังหวะที่ผ่านมาครับสิชลแต่ว่าเนี่ยยิงแล้วยังไม่ต้องเซฟเลยผู้รักษาประตูครับ เป่า ตัดเข้าในมา 2-3 คนอาร์หลุดมาได้เป่าเจ้าแหวกลูกนี้เหยียบบอลลงไปเองครับ บอยไม่ได้ครับแม่โดนเตะทิ้งมาเจ็บหรือเปล่าครับเดี๋ยวดูเพื่อนก่อนครับ โอ้จิมครับแม่จังหวะไปเหยียบบอลเมื่อสักครู่ครับ ชนกันเองด้วยแล้วล้มไปครับแม่ลูกนี้ โอ้โหถ้าจิมเจ็บขึ้นมาเนี่ยตรงกลางนี่สะเทือนแน่ครับทางด้านสิชลครับ นี่เป็นตัวปั้นเกมของทางด้านสิชลเลยครับในแผงมิดฟิลด์ครับ ก็จังหวะเมื่อสักครู่นี้ไม่ฟาวอยู่แล้วครับมาเหยียบบอลล้มไปเองครับ โอ้ยเหมือนจะเล่นต่อไม่ไหวครับ ให้สัญญาณมาที่ข้างสนามซะแล้วครับโอ้โหจิม เกมนี้นี่ ถือว่าลงมาแล้วดูครับอยู่ในสนามแป๊บเดียวครับตอนนี้เจ็บแล้วครับ โอ้โหแล้วถอดรองเท้าเลยครับแม่ ก็ไม่รู้ว่าจะเล่นต่อไหวหรือเปล่าแต่ว่า ก็ตอนนี้ต้องเปลี่ยนตัวก่อนครับ
ไม่อะไรพี่ไม่ผ่าน ผมพลาดเลยครับ แต่พรุ่งนี้รู้เรื่องพี่
เอาแล้วมาดูเกมกันต่อครับยังเป็นทางด้านกิตนาเบลโต้ตีออกิครับนำอยู่1-0เกมนี้ดูเหมือนจะไม่มีทางด้านว่าด้วยครับโอ้โหอีกคนจริงๆก็ลงมาเล่นแทนจิมมาก็พอได้อยู่ครับ พี่ธง ให้ตรงกลางมาโจ แม่ช้าครับเปลี่ยนแกนลูกนี้ทาง ซ้ายเปิดมาสวยครับบอย จะม้วนกลับยังไงครับโดนแหย่ทิ้งเลยครับ เป็นบอลทุ่มครับสำหรับสิชลครับ เล่นสั้นครับ อ้วน หลบไม่ผ่านครับดึงกลับมา เปลี่ยนแกนออกมาขึ้นทางขวา เบน หลอกมาสวยครับแล้วยิงยัดโอ้โห ตบไม่ออกครับจังหวะนี้ครับผู้รักษาประตูโอ้โห สองประตูนี้ต้องบอกว่าผู้รักษาประตูไม่สามารถเซฟได้เลยครับ ประตูแรกนี่ก็เสียบเสาแรกครับโอ้โหปิดมุมไม่ดีครับประตูที่สองนี่ จังหวะเมื่อสักครู่นี้ปัดไม่ออกอีกครับ โอ้โหดูแล้ววันนี้เจอจ่าฝูงครับ ไปปล่อยให้ยิงไกลนี่โอ้โหผู้รักษาประตูปัดไม่ออกครับ เล่นเร็วเลยครับโอ้ตอนนี้ขยับหนีห่างเป็น2-0ครับสำหรับกิจอนันต์เป็นโป้ตีออคิดครับ เอาแล้วมาดูว่าจังหวะนี้เป็นฟรีคิกครับ ระยะนี่ค่อนข้างจะไกลแต่ว่าแม่เท้าหนักนี่หลายคนเลยครับ สำหรับกิจอนันต์เป็นโป้ตีออคิดครับ จะมีลูกสูตรหรือเปล่าพี่ตียิงเองครับแล้วลูกนี้เอ้ารับกระชอกโอ้โห ไม่เข้าเรื่องเตะทิ้งได้อีก โอ้โหผู้รักษาประตูวันนี้มีอาการครับ โอ้โหดูครับหลายๆจังหวะนี่ รับไม่ค่อยติดมือเท่าไหร่ครับ โอ้ดูว่าตอนนี้ต้องมีการแก้เกมแล้วครับ ผ่านครึ่งทางของครึ่งเวลาแรกครับเป็นกิจอนันต์เป็นโป้ตีออคิดครับนำ2-0
ไม่เป็นไรค่อยๆค่อยไป
ให้มาเป่า ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับ พี่แจ็ค ดึงกลับทางเดิมครับ เปิดยัดมาสวยครับโอ้เปลี่ยนทางซ้ายพี่ตี ขยับหลอกล่ออยู่แล้วยิงซ้ายโอ้โหนี่ครับ โอ้โหนี่ดูครับตรงกลางไม่มีใครถึงเลยครับ โอ้ยปล่อยให้เปิดมาแล้วต้องบอกว่าจังหวะนี้เปิดดีจริงๆครับโอ้สำหรับพี่ตีครับ โอ้โหเปิดลูกนี้สวยครับ แล้วเปลี่ยนตัวตอนนี้โอ้โหเปลี่ยนอื้อเลยครับ สำหรับทางด้านกิตนาเป็นป่วนตีออกิจเปลี่ยน4คนเลยครับ ก็เหลือโควต้าอีกแค่คนเดียวครับสำหรับเกมในครึ่งเวลาแรกครับนี่เปลี่ยน4เลยครับ ยิงไกลครับไม่ตรงกรอบอีกครับแมนโอ้โหดูครับ ก่อนหน้าเกมนี้ก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยสมบูรณ์ 100% อยู่แล้วครับ
เดี๋ยวยัง
เป็นโฟคิกขึ้นมาครับของกิตนาเป็นโป้เดี๋ยวขิดครับเล่นสั้นเลยครับ
เดินมาเลยเดินมาเลยเดินมาอีกเดินมาอีก
แจ็คชิปบอลชันแหลบนิดนึงแล้วแหม่มงกลับไปได้ดีครับจังหวะนี้ครับ เลือกเข้าซองครับ ไหลเล่นเร็วครับ พี่ธงโจ ให้ตามช่องมาลูกนี้ดูครับ โอ้ให้สวยครับแมนขวามีสปีดมาจ้าลูกนี้สวยครับแล้วหักชันแลบ ไม่มีใครครับแล้วตัวสวนกลับแล้วพี่แจ็คทางขวาครับ ดึงกลับมา ซ้ายมีขวามีเติมขึ้นมาพี่แจ็ค ยังไม่ให้ครับ กลับมาตั้งกันใหม่ครับ เปิดขวาสุดครับตี ตัดเข้าในแล้วดูว่าผิวหลบ2คนจังหวะสุดท้ายยิงลูกนี้ไม่ผ่านครับยังได้ครับ แจ็คข้ามบอลหลอกแล้วให้ลูกนี้ 1-2 ไม่ถึงครับดักกลับมาได้ครับสีชน ให้บอลโอ้โหย้อนหลังพี่ธงนิดนึงครับลูกนี้แล้วโดนสวนกลับครับ แมนดีดมาพี่ธงโอ้โหเติมสูงแล้วจังหวะนี้เสียบอลครับ ดักกลับมาได้ครับกัด ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับ ก็ดูครับแม่ให้บอลเท้าถูกเท้ากันแม่นครับจังหวะแบบนี้ก็เรียกว่าแหมบางทีหาบอลไม่เจอครับ เปิดลึกมาแล้วโอ้โหยิงลูกนี้กัด ไม่ตรงกรอบครับจังหวะเปิดตัดกองหลังไปนี่ถือว่าเปิดได้ดีเลยครับ แล้วน่าจะมีการขอเปลี่ยนตัวแล้วครับทางข้างสนามของสิชนครับ ถอดโอ้เอาแมนออกแล้วส่งจิมกลับลงไปครับ โอ้จิมไม่อยู่ในสนามนี่เสีย2ประตูครับ ก็ต้องบอกว่าตอนนี้กลับลงมาครับมาเชื่อมเกมตรงกลางอีกครั้งหนึ่งครับ จิม แทงไม่ถึงครับจังหวะสุดท้ายปล่อยออกข้างเอาลูกทุ่มครับ จ้าพลิกแล้วให้ลูกนี้ฉลับนิดนึง เปิดต่อไม่ดีครับการ์ดดักกลับมาได้ครับ การ์ด ย้อนกลับมา ตั้งกันใหม่เลยครับหลังสุด แจ็ค ให้โอ้โหออกข้างไปเองครับ ลูกนี้สองคนไม่รู้ใครจะเล่นกันแน่ครับ ย้อนกลับมาจิม ดึงอีกทีหนึ่งแล้วออกข้างไปเองครับ เปิดข้ามฟากเลยครับ ซ้ายยิงโอ้โหก็ยังไม่ผ่านครับพี่ตี ก่อนหน้านี้ส่งสวยไปลูกหนึ่งครับ ครับให้ออกมาแล้วดูครับ แจ็คเปลี่ยนกลับมาทางขวาครับ โอ้แล้วให้ลูกดูว่าน้ำหนักไม่ได้ครับ กัด จ้า จิม แทงลูกนี้ไม่ทะลุครับกัด เอาแล้วกัดช้าครับ จิมซ้ายก็ต้องยิงแล้วครับแล้วลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ โอ้ต้องบอกว่าลูกบอลนี่น้ำหนักไม่เหมือนกันด้วยครับโอ้โหจังหวะให้บอลนี่ตอนนี้ ก็เรียกว่ายังจับจังหวะไม่ถูกครับทั้งสองทีมเลยครับโอ้โห 1-2 ครับค่อยๆเซตครับสำหรับ กิจนันท์เป็นโป้ตี๋อคิดครับ ไหลซ้ายมากัดโอ้โหเปิดลูกนี้ ไม่ดีครับ จังหวะ first touch นี่ต้องบอกว่าไม่เหมือนเดิมนะตอนนี้ แต่คืนมาพี่ธง ส่งให้ ลูกนี้เอาแล้วเสียบอลจังหวะนี้แตะลอดขาไม่ได้ครับยังเป็นบอลของกิจนันท์แล้วยิงโอ้โห พี่ตีซ้ายอีกทีครับลูกนี้ยังไม่ตรงกรอบครับ
ตอนแรกเล่นแข่งได้ เราไม่ แข่งได้แต่คราวเนี้ยเราเล่นแข่งไม่ได้
แล้วสวน ดูครับจังหวะสวนครับดึงกันให้มันช้าลงครับขวางสนามมาทางขวาครับดูลงสวยครับ ให้แล้วไปต่อครับพี่ตี เปิดหักมาไม่ถึงครับแล้วโดนสวนครับทางซ้ายครับสีชน จีขึ้นมาแล้วจะหลบพี่แจ็คไม่ผ่านครับยังแย่ถึงได้สวยครับจังหวะนี้ เล่นเร็วครับย้อนกลับมาจิม ให้ไปตั้งกันใหม่พี่ธง โจขยับแล้วให้มาลูกนี้จับยาวครับ แล้วเสียบอลครับ แหมแล้วดูจังหวะนี้ทำหลุดออกข้างไปเองครับสำหรับกิตนาเป็นโป้เดี๋ยวกิจ ถูกอ้าวเหยียบไม่โดนอีกครับ การ ล็อกเข้าในมาไหลซ้ายลูกนี้แต่งแล้วยิงโอ้โห ยังไม่ผ่านครับ อ้วนออกทางซ้ายครับจิม เปิดจังหวะเดียวเลยครับ พี่ธง 1-2 ครับโดนเข้ามาเล่งลูกนี้ เอาไม่ฟาวด้วยครับ ให้โอ้โหครับจ่า แม่สกัดลูกนี้เกือบผิดเหลี่ยมครับ ผู้ตัดสินชี้เป็นเตะมุมครับอยู่ในช่วงนาทีสุดท้ายแล้วสำหรับเกมในครึ่งเวลาแรกครับทดเวลาบาดเจ็บ2นาทีเลยครับสำหรับเกมครึ่งแรกครับ แต่งครับแล้วตูครับพี่แจ็ค ยกมาทางซ้ายลูกนี้เอาถึงครับตูครับสุดเส้น แต่ลอดขาไม่ผ่านโอ้จายังกักได้สวยครับแล้วสวนกลับจิม ดึงบอลรอเพื่อนแล้วเปิดหักมาทางซ้ายครับ โอ้ต่อส้นสวยครับ 1-2 กลับมาจิม โอ้ข้างหน้าไม่มีใครเติมขึ้นไปครับ การ โอ้โหไหลลูกนี้ไม่ได้ครับ แล้วสวนกลับครับทางขวาครับปิตี ดึงช้านิดนึงออกไปต่อแล้วปาน ตบมาไม่ถึงครับโอ้โหดักสวยครับจิม แล้วเปิดจังหวะเดียวสวนกลับครับ จิม โจ โอ้โหแล้วแทงลูกนี้ ไม่ตรงเพื่อนซะอีกครับ เวลาจริงหมดแล้วครับอยู่ในช่วงทดเจ็บครับ2นาทีครับย้ำอีกครั้งหนึ่งครับ แจ็คมาเองเลยครับแล้วไหลลูกนี้ เปิดโอ้โหจะให้กลับมาที่แจ็คครับลูกนี้มันลึกเกินครับ จังหวะนี้น้ำหนักนี่เหมือนจะตั้งใจให้เพื่อนมากกว่าครับ ให้ตามช่องมาไม่ผ่านครับดักกลับมาได้ครับกัด ย้อนไปตั้งกันใหม่นู่นเลยครับ เปิดยามาไม่ผ่านเอ้าจ้ามงผิดเหลี่ยมอีกโอ้โหแต่จังหวะนี้ ยังไปเข้าซองครับผู้สาตู แล้วหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกครับ